ว้า พี่น้อง เอา ฝนลงเม็ดเหรอ เอา บัดทีนี้ ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว สิไปหลบฝนอยู่ไสล่ะพี่น้อง บัดทีนี้ เอา ฝนลงเม็ดมาแล้ว ค่อยๆ ขี่ไปริมๆ รั้วเนาะ อีก 1 กิโลเมตรครึ่งถึงจะถึงบ้านเราเนาะ จะไปหลบฝนอยู่ที่ไหนพี่น้อง เราจะไปหลบฝนอยู่ไส เราสิกลับบ้านทันบ่ นี่ก็คือสหกรณ์นิคมยูเนียนเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านนิคมนะคะ ห่างจากบ้านยายข้าวหอมประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ไฟเตือนเนาะนะคะ มีซอยกันเหมือนเดิม บ่มีเวลาแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮงแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วเนาะ มีหมูปิ้ง เข้ากับอะไรล่ะ ไปโรงเรียนน้องข้าวหอมเนี่ยข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าตอนนี้อะฝน ฟ้าอุ้มฝนอยู่พี่น้อง ลงเม็ดเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ใส่หัวป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แต่ว่าใส่หมวกกันน็อกนะคะเนี่ย ใส่หมวกกันน็อก เชื่อมอะไรนะ เผา มีคนเผาขยะ อย่าเผาขยะเด้อ ตกใจเบิด เปิดเพลง เนี่ยบ้านอยู่ต่ำเห็นไหมเนี่ย เวลาฝนตกมาโอกาสน้ำท่วมนะคะ มันต้องยกขึ้นมาสูงๆ เนี่ยจะเป็นทางเลี้ยวกลับไปบ้านเราแล้วพี่น้องนะคะ จะเป็นทางเลี้ยวเลย ก่อนจะเลี้ยวก็ตีไฟเลี้ยวไว้ล่วงหน้าหน่อยเด้อพี่น้อง ไม่ใช่อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปั๊บเด้อ เพราะฉะนั้นต้องตีไฟเลี้ยวไว้ล่วงหน้า พวงชมพูงามงามพี่น้อง เบิ่งนี่พวงชมพู พวงชมพูงามงามเลยนี่ สวยงามมาก นี่เนาะ ไปเห็นพวงชมพูสิ คิดพ้อสมัยไปกรุงเทพฯ ใหม่ๆ พี่น้อง คิดฮอดอดีตเนาะ ป่าสนแหม ป่าสนแล้วก็พวงชมพูนี่ อุ้ย งามงามงาม เป็นไม้เลื้อยที่สวยมากนะคะ พวงชมพูเนาะ เป็นป่าสนเนาะ สมัยไปกรุงเทพฯ เนาะ ตะกี้นะคะ แล้วก็เป็นศาลของคนจีนไหมเนาะ สมัยโบราณ มันจะมีบ้านเรือนไทยให้เฮาไปเช่าอยู่หลังหนึ่งนะคะ ข้าวหอมไปเช่าบ้านเรือนไทยหลังหนึ่ง มีแต่ไม้สักเลยพี่น้องนะคะ เช่าในราคา 3,000 บาทเนาะ สมัยตะกี้ 3,000 บาทนะคะ ถ้าปัจจุบันนี้ก็คือสิ 5,000 นั่นล่ะ ประมาณนั้นเนาะ บ้านหลังนั้นงามงาม แดงอ่องตองเหลี่ยมยุบๆ พี่น้อง บ้านเป็นหลัง นี่ โรงเรียนที่น้องข้าวหอมอยู่ อันนี้เป็นมัธยมเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นด้านหลังเนาะ นี่รถตู้สักลากอยู่นี่ เป็นทางหลังเนาะ มันเป็นโรงเรียนที่สร้างมานานแล้วเก่าแก่มาเนาะ รถตู้เต็มไปหมดนี่แหละนี่นะ น้องข้าวหอมเรียนอยู่ฝั่งนั้นนะคะ ด้านหน้าเนาะ มีสองโรงด้วยพี่น้องนะคะ มีเนอร์เซอรี่กับประถม แล้วก็มัธยมนะคะ น้องข้าวหอมอยู่ประถมนะคะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ยายหอมก็จะ อันนี้จะเป็นต้นหางนกยูง ไม่ใช่ต้น เขาเอิ้นต้นหยังล่ะพี่น้อง ดอกแดงๆ ต้นจาน ดอกจาน ดอกจาน ดอกจานสีเหลืองๆ ไม่รู้จักแม้กระทั่งดอกจานเนาะ นะคะ นี่ก็เป็น ถนนสายนี้เนาะนะคะ อยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีตลาดนัดวันศุกร์นะคะ ยายหอมถ่ายคลิปลงนี้ ถ้าใครได้เห็นมีส่วนรับรู้รับผิดชอบนะคะ ฝากชีวิตประชาชนนะเด้อพี่น้องนะคะ ในฐานะบุคคลธรรมดาผู้หนึ่งเนาะนะคะ เอาเป็นสื่อเนาะนะคะ ถนนเป็นหลุมมากมาย ถนนเป็นหลุมนะคะ เป็นหลุมนะคะ เมื่อกี้เห็นเอาท่อแป๊บไปวาง ไม่ใส่อะไรลงไป ไม่เตือนภัยอะไรคนเลยเนาะนะคะ ทำงานด้วยความมักง่ายจริงๆ มนุษย์เราเนาะนะคะ ช่างทำถนนทำอะไรไม่รู้ แต่ไม่เอาเครื่องหมายไปตีรหัสไว้เนาะนะคะ เนาะนะคะ ขอความร่วมมือเนาะ แล้วนี่เป็นม้านะคะ เนี่ย ม้าก็เล็มอยู่ข้างทางเนาะ ก็ได้พี่ม้าอยู่ในวิวเราหลายครั้งทุกการไลฟ์นะคะ แต่ว่าวันนี้น้องม้าเขาไม่ได้ผูกเชือกเนาะ สองตัวนี้เป็นลูกเขาตัวเล็กๆนะคะ เอื้อยกับน้องเพิ่นเนาะนะคะ ตรงนี้อ่ะ ถนนแถวนี้อ่ะ หน้าตรงเนี้ย ตรงนี้ต้นม้าเล็มอยู่ตรงนี้ก็คือที่ม้าเล็มนั่นก็คือตลาดวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวยายหอมจะถ่ายทอดถนนให้พี่น้องได้ดูนะคะ ว่าทำไมต้องพูดนะคะ ของบหรืออะไรลงมาช่วยประชาชนหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ชีวิตประชาชน หลังคาโรงเรียนน้องข้าวหอมเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 3,000 4,000 นะคะ ตรงนี้เข้ามามีถนนแล้วเข้าไปได้ ซอยน้อยๆมีถนน เนี่ย ตรงนี้หลุม หลุม หลุม พี่น้องเบิ่งหลุม หลุม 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 หลุมนะคะ หลุมนะคะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหลุมบ่ เห็นบ่ ปะสะเปะสะปะไปเบิดเลยนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ หลุม หลุม หลุมนะคะ ชีวิตนะคะ ชีวิตมนุษย์เรามีความสำคัญนะคะ ประชากรนะคะ ตรงนี้ก็หลุม หลุม พี่น้องดูหลุม หลุมนะคะ หลุมนะคะ ขี่ไปซอยนี้ตลอดซอยนะคะ มีหลุมตลอดนะคะ นี่มีหลุมตลอดนะคะ เนี่ย ขอความร่วมมือหน่อยนะคะ ถ้าใครที่มีส่วนร่วมเนาะนะคะ ขอความร่วมมือหน่อยนะคะ หลุมเยอะมากนะคะ ซอยนี้นะคะ ซอยตลาดวันศุกร์นะคะ ตลาดนัดวันศุกร์เสลภูมินะคะ อยู่ซอยหลังข้างๆ ซอยข้างๆสนามม้าซอย 5 เนาะนะคะ แล้วก็สอดมาทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลังนั่นละ แต่ว่ามันจะมีร้านกาแฟร้านขนมเค้กขายอยู่ทางนี้นะคะ ซอยตรงนี้นะคะ ถนนน่าเกลียดมาก เราบอกตรงๆไว้เลยนะคะ ว่าหลุมเยอะมากนะคะ พี่น้องดู ถ้ายายหอมไม่พูดมันจะไหวไหมแบบนี้ เพราะว่ายายหอมก็ใช้ชีวิตบนถนนเส้นทางนี้เช้าเย็นอยู่แล้วเนาะ มารับหลานนะคะ บางทีหลบรถจนบ่รู้จะหลบจั่งใดเด้อพี่น้องนะคะ ปะแล้วปะอีก ปะผุนะคะ นะคะ ปะผุนะคะ พี่น้องดู ขี่ยากมากเลยถนน ดูถนน พี่น้องดู ดู ดู ไม่ใช่ยายหอมจะพูดเฉยๆเด้อ ฝากท่านใดนะคะ ดู ขี่รถแทบจะไม่ได้เลยนะคะเนี่ย มาแบบทุลักทุเลนะคะ ขอให้ชีวิต ฝากชีวิตประชาชนไว้กับถนนหลวงเส้นนี้นำเด้อพี่น้องนะคะ ถนนหลักคือกันบ่ต่างนะคะ เพราะว่าตลาดวันศุกร์ก็อยู่นี่เนาะพี่น้องนะคะ ดูถนนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ถนนยังมาไม่ถึงนะคะ ขออะไรลงมาให้หน่อยนะคะ ขอมีส่วนร่วมหน่อยนะคะ ในการพูดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็เสียภาษีสังคมเช่นกันนะคะ เป็นภาษีของราษฎรนะคะ ยายหอมทำอะไรก็เสียภาษีเด้อ แม้แต่การพูดอยู่ตรงนี้ก็เสียภาษีนะคะ เรามีภาษีของเราเช่นกันนะคะ เราขอใช้ส่วนร่วมบ้างในการพูดบ้างเนาะ หลายปีละพี่น้องนะคะ น้องข้าวหอมเข้าตั้งแต่ 2 ขวบ 8 เดือนหรือ 7 เดือนกว่านะคะ ยังบ่ถึง 8 ปี 8 เดือน ทุกมื้อนี้น้องข้าวหอมอยู่ ป.1 ถนนเส้นนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเบิ่งนะคะ ยังอยู่คือเก่านะคะ ยายหอมบ่เข้าใจว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ มันถึงบ่ฮอดจักเทื่อนะคะ สายอื่นน่ะไปรอบเบิดแล้วเด้ ยังเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ขอความอนุเคราะห์นะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเนาะนะคะ ขอถนนเส้นนี้เด้อนะคะ ด้านหลังนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนาะ แต่ตอนนี้ก็เส้นนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ แต่ว่าเส้นหน้าตลาดวันศุกร์นะคะ ขอความร่วมมือนะคะ จากหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เห็นคลิปเนาะนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังแล้วเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ถนนสายนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็บ่ได้ว่าไผดอกพี่น้องนะคะ แต่ว่าขอให้แค่มีการพัฒนาขึ้นมาแน่นะคะ เพราะว่าชีวิตเราฝากไว้ เวลาเราขี่รถใช่ไหมพี่น้องนะคะ ชีวิตเรามันจะแขวนบนเส้นด้ายเด้ เวลาเราขี่รถนะคะ ถ้าถนนมันเป็นหลุมปุ๊บนะคะ ถ้าเราหลบนะคะ คันที่มาข้างหลังก็จะชนหลังเรานะคะ แต่คันข้างหน้าก็ไม่รู้จะหลบไปยังไง ก็ต้องกระโดดลงไปในหลุมเนาะนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็คือชีวิตเรานะคะ ชีวิตเฮานะคะ เสี่ยงแล้วนะคะ ขึ้นมาบนท้องถนนนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตแบบอย่างมีความสุขในการ ต่างๆนะคะ เพราะว่ายายหอมก็เป็นบุคคลหนึ่งคือกันที่เสียภาษีเช่นกันนะคะ ค่าไฟไปจ่ายมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เนาะนะคะ ภาษีค่าไฟไปจ่ายมาแล้ว ขาด 2 บาทสิพอ 1,000 นะคะ ถามว่าไฟน้ำเฮาเสียภาษีบ่ เสียภาษีเดือนละเกือบ 1,000 บาทนะคะ ก็ขอเว้าแหน่เนาะนะคะ แม้แต่การเว้านี้ในช่องของพี่ยูก็คือการเสียภาษีเช่นกันนะคะ โดนหักภาษีแล้วตั้งแต่ 10 เหรียญแรกนะคะ ทำอะไรไม่เสียภาษีไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถนนข้างๆรั้วนะคะ วัดป่านะคะ ข้างๆรั้ววัดป่านะคะ เส้นของสนามม้านะคะ จะมีตลาดวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะคะ หมู่ที่ 10 เราอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ของเขาจะเป็นเส้นสนามม้าเนาะนะคะ ประตูนะคะ ประตูนี้ก็คือวัดป่าเนาะนะคะ วัดป่ามิ่งเมือง วัดป่านั่นแหละนะคะ ตำบลขวัญเมืองนะคะ เว้าผิดนะคะ เป็นถนนที่ผู้คนนะคะ สัญจรบ่อยบ่แพ้กันนะคะ ของบประมาณใดอิหยังใดก็เร่งไม้เร่งมือแหน่เด้อพี่น้องนะคะ มันบ่บาลานซ์ในการขี่รถนะคะ มันสิตำกันนะคะ มันก็สิเกิดอุบัติเหตุนะคะ ความหมายเนาะ เฮาก็เป็นห่วงชีวิตของเพื่อนร่วมโลกนำกันเนาะนะคะ บ่อยากให้แขนหักขาหักเนาะพี่น้องนะคะ บ่อยากให้หัวแตก บ่อยากให้เสียชีวิตนะคะ ซ่อยกันนะคะ พัฒนานะคะ หมู่บ้าน แล้วก็ถนนหนทางความสะอาดเนาะนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ฝากไว้ในมือท่านนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะคะ เส้นนี้ก็บ่ปานใดดอกพี่น้องนะคะ ก็บ่เลวร้ายท่อเส้นตลาดนัดวันศุกร์นะคะ ด้านหลังนะคะ แต่ด้านหน้าน่ะเป็นถนนใหญ่ไปโพนทองน่ะ มันเรียบร้อยแล้วเนาะ มันสวยงามอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้มันคือด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ถือว่าเลวร้ายเท่าไหร่เนาะ แต่เส้นนั้นเลวร้ายมากนะคะ ปะผุแล้วปะผุอีกเนาะนะคะ ไม่รู้จะปะไปถึงไหนเนาะนะคะ ถ้าปรับได้ปรับให้หน่อยนะคะ พยายามดูแลซึ่งชีวิตประชาชนนะคะ เราคือคนหนึ่งเนาะที่เสียภาษีนะคะ อันนี้ก็หมู่บ้านแถวนี้ก็มีต้นเฟื่องฟ้านี่ก็เป็นบ้านหลังละล้านละล้านหมดเลยพี่น้องที่เขาเจ้ามาสร้างนะคะ นี่เคยว่าจะมาเอาเทื่อนึงอยู่เด้นะคะ จ่ายเป็นงวดเนาะ งวดละ 7,000 แต่พอดีแหละ ก็เลยคิดใหม่ว่า เออ ไม่เอาหรอก มันหนักเกินนะ เอาสร้างบ้านหลักแสนก็อยู่ได้แล้วเนาะ 200,000 ก็อยู่ได้แล้วกับหลานน้อยสองคน 200,000 นะ นี่เป็นบ้านทรงไทยนะคะ บ้านโบราณทรงไทยเนาะ บ้านของตำรวจ เพิ่นบ่ค่อยมาอยู่ดอก โดนๆมันจะมาเทื่อนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นงัวที่เพิ่นมาผูกไว้หม่องนี้เนาะ ออกลูกตัวหนึ่งอยู่ไสเนาะ บัดทีนี้มื้อนี้คือบ่เห็นงัวออกลูก เพิ่นเอาไปผูกไสมื้อนี้ ฝนรินบ่ มันบ่เอาออกมา ฝนรินนะคะ ฝนรินเขาจะมาเอาออกมาบ่ ประมาณนั้นนะคะ ยายเป็นหยังยาย อ๋อ คือบ่เห็นงัวผูกมื้อนี้ ฝนตกสงสัยงัวบ่มาผูก อันนี้อันบ้านอันนี้โตปลูกบอนเต็มเลย บอนดำเนาะ ตอนนั้นดังดังเนาะ ตอนนั้นต้นไม้ขายดีมาก นี่บ้านเพื่อนสาวเนาะ ข้างฟาร์มไส้เดือนเนี่ยเป็นบ้านเพื่อนสาวเนาะ ลูกมันไปเมืองนอก โอ้ แต่กี้ปลูกต้นไม้ขายพี่น้อง ต้นละ 5,000 4,000 5,000 3,000 โอ้ ได้ขายเบิดเนาะ ต้นไม้เนาะ 7,000 8,000 ทุกมื้อนี้เขาเจ้าเลิกเห่อแล้ว ต้นไม้เห่อขึ้นมาอยู่ประมาณครึ่งปีแล้วที่แล้วเนาะนะคะ ทุกมื้อนี้หายไปเลยนะคะ การซื้อขายต้นไม้หายไปเลยในตลาดต้นไม้เนาะ งงมากว่าเอาอยู่ๆ มันต้นไม้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยเนาะ นี่บ้านพี่ชายยายข้าวหอมนี่ ลูกผู้พี่เนาะนะคะ หลังนี้ล่ะ บ้านเลขที่ 149 เนาะ ตรงนี้นะคะ ที่คนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ ยายหอมเคยเว้าอยู่เนาะนะคะ แต่ว่าจะได้ลงคลิปหรือบ่เนาะ อาจจะเป็นลบคลิปไปตอนนั้นเนาะ เสียดายมากนะคะ มันบ่ออกเนาะนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเนาะ มันมาออกงวดที่แล้ว 4994 นะคะ นี่ต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยนี่ก็ทางเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ เจ้ามีลูกเยอะจังเลย ลูกดกดก 10 โตนะ ดกคัก กอไผ่ก็ลงมาเหยียบพื้นแล้ว เสียดพื้นแล้ว ฝนตกหลาย กอไผ่ลงมาเบิดเลย จะไปไหนคะ จอดเทเลอร์เลยเนี่ย คุณตาขา ไปไสล่ะ เห็นแต่ถังแก๊ส คนไปทางใดล่ะ อยู่ต้นกฐินมีอันใบอันยานางหลายหลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนเนาะ มันขึ้นยากหม่องนี้ ขี่รถมือเดียว พอดีตาลาวจอดรถ สิไปเติมแก๊สเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายตอนคุณนายตื่นสาย เดี๋ยวจั่งกลับมาเอารถ กล้วยเราใกล้จะได้สุกอีกแล้วเครือหนึ่ง แต่ว่าเครือนี้บ่ใหญ่ปานใด ทุกเครือมีเทื่อละ 10 เทื่อละ 10 ขึ้นเด้ เครือนี้บ่ปานใดเนาะ เครือนี้มีจักหวีนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เครือนี้มีแค่เก้าหวีนะคะ ทุกทีจะมี 12 เนาะ เครือนี้มีแค่เก้า